สวัสดีครับผม วันนี้พบกับไก่จ้อวามันซิตี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตันเกรเลเซ่นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ ตรงสนามบินของเกาะงาปะลีนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน ว่ามันเป็นไงครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือแล้วนะครับณจุดจุดนี้กับผมก็ได้อยู่บนเรือ ได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน อยู่ที่บนทะเล แล้วก็มีความสุขกับเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าภาพที่มันสวยมากเลย และตอนนี้พวกผมก็จะไปบนเกาะ เกาะอยู่ตรงนั้น เดิน
กัปตันเรือ
หยับน้ำถ่ายว่า ถ้าหยัดน้ำอ่ำมดเขาก็ติเลยทบกันอยู่นั่งเออ
นี่